สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lukkana official แม่หันมาสวัสดีนะ
สวัสดีค่ะ
แม่สิพาไปเจอนี่
พาไปเก็บขี้เหล็ก
ไปย่างย่าง วันนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเก็บขี้เหล็กเด้อจ้าเด้อ ขี้เหล็กก็อยู่หลังสวนบ้านเฮา แม่นบ่แม่
เออ
ติดถนน
มีเยอะแยะไป นี่มันต้นนี้ก็มี
ต้นไหนแม่ แม่นี่
เอาอันไหน
นี่จ้ะ
เอาคิดนี่ก่อนนะ
สิพาพ่อแม่ไปแกง พ่อแม่พี่น้องไปแกงผักขี้เหล็กเด้อจ้าเด้อ
ถ้าแม่เก็บบ่ถ่ายเอาแม่
แม่นเก็บเลยแม่
ปิดหน้าก่อนแม่
ปิดไอ้เต๋อ
เก็บขี้เหล็กนี่
เก็บขี้เหล็กมันอยู่ในป่าเลย มันต้องบิดอะ
เก็บขี้เหล็กเด้อค่ะเด้อ
มีแต่ยอดงามๆ จ้ะ แม่ก็ว่าเลยไหม
เว้าจังใด เก็บขี้เหล็กมันบ่เจ็บแข้งเจ็บขาบ่ กินแกงขี้เหล็กนี่
เดี๋ยว แกงใส่หนังเค็ม
แกงใส่หนังเค็มก็อร่อย อย่าลงขี้เหล็ก
อันนี้กะถนนดินแดง ทางแบบไปนา ไปจ้ะ
ถนนตามมา
อันนี้กะถนนใหญ่เด้อจ้ะเด้อ ถนนใหญ่หมู่บ้าน บ้านคำเปียน้อย จังหวัดนครพนม
มันบ่มีเด้อลูกเอ้ย
เนี่ยสบ่มี
เงินพ่อลุงสีบ่อึด
นี่นะแม่ เข้าไปนี่
เอาไม่ใช่แม่นะ
เข้าไปเก็บเอาไง แม่ แม่ มันมีทางเข้าอยู่นี่ นี่ทางเข้าแม่
โอ้ย เพิ่นก็เอานี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ไปขอนำผู้อุ้ยป่ะ
ขออีกจ้ะ
แนะนำ
นี่แม่เข้ามองนี่ เดี๋ยวเราสิเข้าไปก่อนเด้อแม่ บูป่ามา <laughs> บูป่ามาเก็บผักขี้เหล็ก เอายานาง
ให้หมด
นะ
ให้หมดไปแบ่ง
นี่แม่เก็บยานางนี่พอแล้วว่าขี้เหล็ก
มันเป็นไหม เอาอีกก่อนไหม
เก็บเก็บ เดี๋ยวแม่
มันเป็นอะไร มันเป็นเพี้ย เพี้ยลง นางแต่คือเบอร์ใหญ่แท้
โอ้ยเสียงจะเหี้ย
มันว่าไหนมันนาง
เดี๋ยวขอเก็บผักขี้เหล็กก่อนเด้อพี่น้อง นี่จ้าเอาแม่ แม่
จ้ะ
ไปงามงาม
ไปจำปาไปเบิ่งแล้วว่าเราไปถามไปจำปาได้
เบิ่งจ้ะ
เราไปเบิ่งรายชื่ออยู่ น้ำผู้ใหญ่โคตรนี่
เดี๋ยวถ่ายคลิปอยู่
แม่ไรบอกให้แม่ไปเบิ่ง
เก็บผักขี้เหล็ก
บอกพ่อเพิ่น แม่ก็เลยมาเลยเมื่อเช้านี้ ตอนแม่ตกหล่นได้ทำบ่เขียนชื่อลงไป บ่ได้เงินนาปัง
ใบใหญ่มากผักขี้เหล็ก
ก็ลุงสี
เอ้ยผักขี้
ก็ลุงแจแล้วก็ต้องมาแจ้ง
ใบยะนาง พูดนะแม่ปลาอยู่นะเต็มเลย
เห็นไหม คือใส่ อยู่กันเหรอ
อ่ะพอแล้วใบยะนาง
เห็นต้น ไปทางไหนมานี่
คลิปนี้ก็จบแล้วเนาะแม่ มาเก็บผักขี้เหล็กนี่ก็ เราก็สิปิดคลิปไปแล้วเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝาก พ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กับกดติดตามให้แหน่เด้อจ้าเด้อ กดขอแค่กดติดตามก็ได้เด้อจ้าเด้อ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็ บ๊ายบายเด้อจ้าเด้อ แม่ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
จ้า